พี่อยากจะเปลี่ยนคำพูดอย่างนี้ครับว่า อยากให้พวกเราเนี่ยเกษียณเรื่องเงินแต่อย่าไปเกษียณเรื่องงาน นั่นหมายความว่าเรามองเรื่องของการใช้ชีวิตที่จะ ทำงานกันเกิน60ได้เลย
แต่เกษียณเรื่องเงินไม่เกษียณเรื่องงานคืออะไรคะ
เนาะ ดูแลจัดการการเงินของเราเนี่ยให้เบาบางความกังวลทางการเงินลงไปทีละน้อย
ค่ะ
แต่ไม่อยากให้เรียกมันว่าการอวสานอยากให้เรียกมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะการมองตัวเองแบบใหม่นะครับทักษะความสามารถตัวเองเนี่ยไม่ใช่แค่10กว่าปีที่เรียนมาจนถึงมหาวิทยาลัยแล้วอะใครสะสมของหลังจากนั้นมากกว่า
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาอาจจะไม่จ้างเราต่อแต่ว่ามันไม่ใช่ การที่คนอื่นมาตีตาว่ารีไทร์ได้แล้วคุณนะ เนาะมันเป็นการยุติทุกอย่างของเราเพราะฉะนั้น บางทีของที่ในตัวเรามีอยู่สะสมอยู่เนี่ยอาจจะกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับหรือ2ครับ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่เลย คนในวัยนี้เชื่อว่ามี connection ดีๆอยู่พอสมควร
แล้วคือตอนนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะมีปัญหาทับซ้อนเข้ามาอีกนะคะเศรษฐกิจแย่ก็อย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องวิถีเทคโนโลยีนะคะเราก็จะเห็นข่าวว่าบริษัทต่างๆเขาก็อาจจะมีไอเดียในการที่จะลดต้นทุนมากยิ่งขึ้นเอาระบบมาใช้เอา
อืม ครับ
automation มาใช้เอา AI มาใช้นะคะแล้วเขาก็อาจจะลดจำนวนพนักงานลงนะคะก็ซ้ำเติมเข้าไปอีกนะคะ
อืมอืมอืม ครับ ครับ
ปัญหาตกงานที่มาปรึกษาพี่หนุ่มปีนี้เนี่ยเยอะน้อยแค่ไหน
อ่า คือตกงานเนี่ยมาเรื่อยๆมาตั้งแต่ช่วงประมาณปีที่แล้วแล้วนะครับสายโรงงานเนี่ยก็จะมาตลอดนะถูกให้ออกจากงานใช่ถูกให้ออกจากงานนะเนื่องจากมันไม่ได้ผลิตเหมือนเดิมแล้วบางบริษัทเราไปเนี่ยเขาเชิญไปบรรยายนะครับก็ประมาณว่าไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เราก็ไปบรรยายเรื่องการเงินพื้นฐานของเราเป็นปกติพอพักเบรกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ปีที่แล้วเป็นสายโรงงานสายภาคการผลิต ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขามาสะกิดเลยว่าเนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยที่เรียนเนี่ยเหลือสัญญาอยู่อีกไม่ถึงปี ก็บอกว่าอ๋อแล้วเราต้องต่อสัญญาใหม่เหรอเปล่าบริษัทจะปิด เราก็เลยบอกว่าเอาละครึ่งหลังต้องเปลี่ยนวิธีบรรยายละอะไรเงี้ยแทนที่จะเป็นการเงินพื้นฐานเราต้องมาแบบไม่ไว้ต้องเป็นการเงินแบบวิกฤตว่าถ้าโชคร้ายจังหวะที่เราต้องออกจริงๆมันต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมแล้วระหว่างนี้กว่าสัญญาจะหมดต้องเตรียมตัวอะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงปีที่แล้วเราจะเจอแบบนี้เยอะโดยเฉพาะในภาคการผลิตนะครับแต่ปีนี้มันมีแปลกๆปีนี้เราตอบคำถามคนที่รายได้เยอะแล้วกลายเป็นศูนย์
ค่ะ
ก็คือ 7-8 หมื่นตกงานแสนตกงานอะไรเงี้ยเราก็พยายามคุยกับเขาว่าเขาทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยนะครับก็หลายๆอันก็เป็นระดับ ไม่เรียกว่าเป็น middle management เนาะโอ้แต่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้อันนี้พี่ไม่มีข้อมูลจริงๆว่า
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางในองค์กรเขาอะเนาะว่าทำไมเขาถึงเลือกเอาคนตำแหน่งอย่างเงี้ยออกตำแหน่งอย่างนี้ออก ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะเทคโนโลยีเข้ามาหรือเปล่า AI เข้ามาหรือเปล่าหรือ ถ้าเทียบกันแล้วเนาะถ้าใช้คนที่เด็กกว่าแต่รู้จักเทคโนโลยีมากกว่าค่าจ้างถูกกว่า
ค่ะ
ประสิทธิภาพไวกว่ามันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราอาจจะยังไม่มีข้อมูลเชิงลึกแต่ว่ามันมีความแปลกๆว่า เอ๊ะทำไมคนที่ออกเริ่มเป็นคนเงินเดือนสูงๆครับ
แล้วพวกนี้นะเขาอยู่ในธุรกิจอะไรคะพี่หนุ่มมันเปลี่ยนไปไหมปีที่แล้วเนี่ยเป็นพวกสายโรงงานสายภาคการผลิตนะคะปีนี้เนี่ย พวกไหนที่มีปัญหาเรื่องงานเยอะๆแล้วมาปรึกษา
คือพี่ยังอาจจะไม่ได้ทำเป็นสถิติ 100% นะครับแต่ว่าถ้าเอาจากจำนวนที่เราตอบแล้วก็นับเอาอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ว่าสาย service สูงกว่า มันแปลกอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะมันเป็นสาย
ค่ะ ค่ะ
service สายบริการ กลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีอันนี้ก็มี
ค่ะ
เนอะอันนี้คิดว่าคงได้ผลกระทบจากเทคโนโลยีโดยตรงเพราะว่าถ้าคุณทำงานอยู่บริษัทเทคโนโลยีถ้าเทคโนโลยีมันแทนอะไรเราได้ก็อาจจะเอฟเฟกก็ได้
ค่ะ
งั้นตรงนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลในเชิงลึกแบบจริงๆจังๆแต่เท่าที่เห็นเนี่ยมันฝั่งที่เป็นบริการ ยกตัวอย่างเช่น หัวหน้าฝ่ายบริการ เราไม่รู้หัวหน้าทีมเซลล์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้
คนที่กังวลเนี่ยอนาคตอาจจะไม่ต้องกังวลแต่คนที่ไม่กังวลอะไรเลย
เออ
ควรกังวลละ
<laughs>
<laughs> ควรต้องระมัดระวังละมันอาจจะแปลว่าเราประมาทหรือเปล่า
ครับ ใช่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 
ค่ะทีนี้อีกจุดหนึ่งก็คือสิ่งที่ต่อเนื่องกันเลยนะคะคือเรื่องของระยะเวลาการทำงานนะคะด้วยความที่อาจจะมีเรื่อง
อืม
automation AI อะไรก็ตามนะคะมันอาจจะทำให้บางองค์กรเขาก็อยากจะเลือกใช้ระบบเข้ามาลดต้นทุนมากขึ้นนะคะอายุของการใช้งานมนุษย์มันก็อาจจะสั้นลงเราคงจะได้ยินเรื่องของการเกษียณในวัย
ครับ อืมอืม อืม
45 นะคะซึ่งมันก็จะดูฉีกตำราอีกแล้วนะคะไหนบอกว่า
ครับ อืมฮะ
60 แล้วตอนนี้กำลังผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะกำลังส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติอยู่เลยนะคะอีก15ปีหายไปไหน
อืม อ่า
แผนเกษียณต้องเปลี่ยนไหมคะ
พี่อ่ะถ้าใจพี่อ่ะ ถึงวันนี้เนี่ยในอันนี้พี่กำลังคิดอยู่ว่ากำลังจะเขียนเป็นตำราใหม่อยู่เหมือนกันว่าสำหรับพี่แผนเกษียณเนี่ย
ค่ะ
พี่อยากจะเปลี่ยนคำพูดอย่างนี้ครับว่า อยากให้พวกเราเนี่ยเกษียณเรื่องเงินแต่อย่าไปเกษียณเรื่องงาน นั่นหมายความว่าเรามองเรื่องของการใช้ชีวิตที่จะ ทำงานกันเกิน60ได้เลย
ค่ะ แต่เกษียณเรื่องเงินไม่เกษียณเรื่องงานคืออะไรคะโค้ช
เนาะ คือเราเบาความควรจะดูแลจัดการการเงินของเราเนี่ยให้เบาบางความกังวลทางการเงินลงไปทีละน้อย
ค่ะ
เนาะแล้วก็ เรียกว่าอะไรไม่ให้เงินมาเป็นปัญหาของวัยเกษียณแต่ว่าอย่าหยุดเรื่องการทำงานเลยเพราะว่า
ค่ะ
พี่เองทำงานอยู่กับผู้เกษียณเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอว่าคน60สมัยนี้แข็งแรงมาก แข็งแรงเลยครับแล้วถ้าเราเป็นคน60ที่แข็งแรงแล้วเราไปหยุดทำงาน เราเฉาไอ้คำว่าเฉานี่ตอนแรกพี่ได้ยินพี่ก็เฉยๆนะแต่พอไปได้สัมภาษณ์เขาเฉาจริงๆ
ค่ะ
เนอะ60เราอาจจะทำงานเป็นพนักงานร้านขายของอะไรบางอย่างซึ่งบางคนในตอนนี้พี่เห็นด้วยครับมีตังค์นะแต่ไปรับทำงานแบบนั้นเพราะว่ามีความสุข
ค่ะ
ได้เห็นตัวเองมีคุณค่า เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันระหว่าง2ช่วงจังหวะชีวิตเมื่อกี้บอกว่า45 เรากำลังเจอ
ค่ะ
automation AI อะไรต่างๆเข้ามาวุ่นวายชีวิต พี่ก็บอกไว้ว่าเอ้ย60เนี่ยกลับไปมองใหม่ว่าต่อให้วันนี้ไม่มีไอ้พวกเนี้ย60พี่ก็ยังไม่อยากให้หยุดทำงาน
ค่ะ
เหตุผลว่า1นะถ้าเราทำงานต่อหลังเกษียณเราไม่เฉาอย่างที่บอกไป2เงินเก็บพี่ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนมีมากน้อย แต่การที่เรามีงานทำมีรายได้อยู่หรือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นไปรับจ้างเขานะแต่ว่าทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆส่วนตัวเนี่ย ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ก็คือได้เงินมาแล้วทำให้เงินก้อนของการเกษียณมันร่อยหรอช้าลง ทำให้คุณสามารถอยู่ต่อได้นานขึ้นนะครับกลับมาทีนี้กลับมาว่าแล้วถ้า45หรือแม้กระทั่ง50ตอนนี้แหละที่เรากำลังอาจจะเป็นเป้าหมายใหม่ของการให้เขาออกให้เขาเอาเราออกเนี่ย พี่อยากให้มองว่า แม่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะปลูกฝังกันเลยตั้งแต่10ปีแรกของการทำงาน เนาะถ้าถามว่าวันนี้ถ้าเจอคนอายุ45แล้วโดนให้ออกจากงานเนี่ย พี่แบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ไปต่อได้ กับกลุ่มที่ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้เนี่ยคือทักษะความรู้ความสามารถของเราถูก disrupt
ค่ะ
ไม่พอ ระหว่างนี้เราก็ไม่ได้ค่อยพัฒนาหรือเสริมอะไรให้ตัวเองที่พร้อมจะเชนได้เลย พร้อมจะเชนได้ เงินเก็บเงินออมอะไรต่างๆก็ไม่ได้ดูแลตัวเองมาอย่างดี ระหว่างทางบริหารจัดการเงินอาจจะผิดพลาดหรือว่าเกินกำลังไปนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเราเป็นคนกลุ่มนี้เราเละเลย แต่พี่เจออีกกลุ่มหนึ่ง45 ตอนออกเนี่ยเป่าผิวปากเลย 1. ทักษะความรู้ความสามารถประสบการณ์ของเต็มตัว
ค่ะ
เงินเก็บเงินออมมีเวลาชั่งใจด้วยจะไปไหนต่อ เขาไม่ได้บอกว่าทุกองค์กรจะไม่รับที่45แล้ว
ค่ะ
ยังมีที่ที่เขายังไปได้หรือแม้กระทั่งบางคนเตรียมการที่จะทำอะไรมา จะทำธุรกิจอะไรส่วนตัวเพิ่มเติมขึ้นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ากลับไปพี่มองว่าคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยสำคัญมากครับไอ้คนกลุ่มที่2ที่พี่ว่าเนี่ย เขาเป็นคนลักษณะแบบนี้ครับตั้งแต่20ถึง30ช่วง10ปีแรกการทำงาน เขาวางแผนออกแบบการทำงานของเขามาอย่างดีนั่นหมายความว่าทุกงานที่เขาทำเขาโฟกัสแล้วก็มองแล้วว่าอันนี้คืองานที่มันจะต่อยอดเป็นอะไรในอนาคตพูดง่ายๆคือเขามีเป้าหมายแต่แรก จบมาไม่ใช่แค่หางานทำ
ค่ะ
เนาะเขาทำตรงนี้เพื่อจะเสริม skill อะไรบางอย่างของตัวเอง บริหารจัดการเงินอย่างดี เนาะหนี้ไม่รีบสร้างมีเงินเก็บเงินออมเนาะมีการกันเงินส่วนหนึ่งไปเรียนหรือเสริมอะไรตัวเองให้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น เรื่องขององค์กรเปลี่ยนมันเรื่องนึงแต่คำถามคือเมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นตัวคุณพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องนึงเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงได้ แต่ตัวเราอะพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาถามคำถามตัวเองครับว่าเมื่อเห็นว่าข้างหน้ามันมีหลุมแบบนี้แล้วมันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นจริงๆอยากจะบอกจังเลยในฐานะที่ก็ทำงานกับนะรู้จักกับผู้บริหารหลายธนาคารที่เขาประกาศนั่นน่ะนั่นแค่ประกาศนะมีที่ไม่ประกาศด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ยังแซวกันเลยว่า รู้กันได้ยังไงทำไมปล่อยให้รู้อะไรอย่างเงี้ยมีบางทีก็เอาออกเงียบๆเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า อยู่ที่เรามากกว่า
ค่ะ
อยู่ที่เรามากกว่าคือโลกของการจ้างงานมันเป็นอย่างนั้นแหละครับเราไปหยุดกระแสแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ มันเปลี่ยนไปแล้ว
แต่ไม่อยากให้เรียกมันว่าการอวสานอยากให้เรียกมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะการมองตัวเองแบบใหม่นะครับทักษะความสามารถตัวเองเนี่ยไม่ใช่แค่10กว่าปีที่เรียนมาจนถึงมหาวิทยาลัยแล้วอะใครสะสมของหลังจากนั้นมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็ตามการเปลี่ยนแปลงสักหน่อยเพราะฉะนั้นคนยุคใหม่เหนื่อยแน่เหนื่อยแน่เพราะว่าถ้าเป็นคนรุ่นพี่เนี่ยนะก็ยังพอได้อยู่ก็คือ พี่ใช้คำนี้เลยกินบุญเก่าเนอะแล้วก็ทำงานไปยาวๆอะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันมันอาจจะไม่มีคำนี้แล้วกินบุญเก่ามันต้องเสริมบุญใหม่ตลอดเวลา
ค่ะ แล้วกลุ่มแรกค่ะกลุ่มอาการโคม่าที่พี่หนุ่มพูดถึงที่เมื่อสักครู่เราวางเขาไว้อะ เขาต้องเกษียณถูกเลือกให้ออกทั้งที่ไม่พร้อมเลยทั้งเรื่อง skill เรื่องเงินนะคะกลุ่มนั้นเนี่ยอาการหนักแน่นอนนะคะวิทยาทานค่ะเมื่อไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะคะแต่ว่ามาเจอช็อควันนี้เนี่ย
ครับ อ่า อ่า
ตั้งต้นทำยังไง
ต้องใช้คำนี้ พี่อยากให้นึกอย่างนี้ เกษียณหรือ early retire เป็นคำที่เขากำหนดให้เรา แต่เราอาจจะไม่ยอมรับมันก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปมองว่ามันเป็นจุดจบไง
ค่ะ
เนาะ early แล้วไม่มีใครเอาเราแล้วมันไม่ใช่นี่ก็แค่คุณออกจากที่นี่แต่ตั้งใหม่นับหนึ่งใหม่ว่าเอาใหม่นะเราจะต้องทำอะไรบ้าง ในวัย 45 เนี่ย พี่เชื่อว่ามนุษย์คนนั้นเนี่ยมีของในตัวไม่น้อยเพียงแต่ว่าด้วยการที่เราทำงานประจำมาตลอดบางทีเราถูกทำหน้าที่อยู่หน้าที่เดียว
ค่ะ
เราก็อาจจะไม่ได้ตระหนักว่าเรามีของในตัวหลายๆอย่างที่เราไม่ได้นำมันมาใช้อะ เพราะฉะนั้นอยากให้เรา เรียกว่าอะไรดึงพลังนั้นออกมา
ค่ะ
เขาให้เรา retire แต่เราบอกว่าไม่ใช่ใช้ว่าคำว่าเราไม่พร้อมจะ retire นะ เรายังสนุก กับการทำงานเพื่อสร้างคุณค่าเพราะฉะนั้นเรายังสามารถทำอะไรได้เยอะเลยพี่เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับเป็นเคสที่เคยสัมภาษณ์ รปภ.ของธนาคารแห่งประเทศไทยท่านหนึ่ง นะครับได้ข้อมูลแล้วก็คุยกัน ท่านเกษียณ วันท่าน early เหมือนกัน
ค่ะ
early แล้วก็เอากองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะที่ได้มาเคลียร์หนี้เพราะว่าตั้งใจว่า เกษียณฉันจะไม่เป็นหนี้ ปรากฏว่าเอาเงินสำรองเลี้ยงชีพ ไปเคลียร์หนี้ปุ๊บ เหลือเงินทั้งตัว 2,500 นึกขึ้นมาได้ป่ะเอ้าแล้วยังไงต่อ
อยู่ยังไงต่อ
แล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ทำงานอื่นเลยนอกจากเป็นรปภ.มา25 ปีได้มั้งครับ
ค่ะ
วันดีคืนดีผึ่งมานึกได้ตัวเองว่าลืมไปว่าตัวเองอะจบเพาะช่าง จบเพาะช่างอะแล้วก็ยังมีความรู้ทางด้านศิลปะแต่ว่าชีวิตมันผกผันยังไงไม่รู้มาเป็นรปภ.ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ เรียกว่าไม่ได้จับงานตรงนั้นอีกเลย
ค่ะ
สุดท้ายแกก็จับงานตรงนั้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มทำรูปเป็นภาพเป็นโมเดล เนอะเป็นโมเดลเราคงอาจจะเคยเห็นโมเดลตึกจำลองอะไรเงี้ย
ค่ะ
แกก็ทำแล้วก็โพสต์ลง Facebook โพสต์ลง Facebook แรกๆก็ไม่มีคนมาไลค์อะไรเยอะเท่าไหร่ จนกระทั่งแกทำโมเดลอันนึงนะครับถ้าใครเคยไปบางแสนอ่ะมันจะมีเหมือนวงเวียนอยู่อันนึงอ่ะที่มันเป็นรูปแล้วก็จะมี ร้านแมคโดนัลล์มีอะไรอยู่ริมทะเลตรงนั้นนะครับ
วงเวียนปาโลมา ค่ะ
แกทำอันนั้นขึ้นมา เสร็จแล้วแกก็ไปถ่ายตรงที่จริงแล้วเทียบกันว่ามันเหมือนไหม
ค่ะ
ภาพนั้นไวรัลเลย ไวรัลแล้วเกิดอะไรขึ้นคนก็เลยมาส่งข้อความว่าสอนอยากทำได้แบบนี้ เท่าที่ทราบก็คือแกเปิดคอร์สแล้วก็สอนคนที่อยากจะมาทำงานอดิเรกตรงนี้ ใครอยากจะทำเป็นอาชีพบอกแก ก็จ่ายเท่าๆเดิมแต่แกจะสอนให้ทำเป็นอาชีพให้ได้ กลายเป็น มีคุณค่ามีรายได้ดูแลตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทำในสไตล์นี้แต่อยากให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่จุดจบ เขาบอกว่าเขาอาจจะไม่จ้างเราต่อแต่ว่ามันไม่ใช่ การที่คนอื่นมาตีตราว่า retire ได้แล้วคุณนะ เนาะมันเป็นการยุติทุกอย่างของเราเพราะฉะนั้น บางทีของที่ในตัวเรามีอยู่สะสมอยู่เนี่ยอาจจะกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับหรือ2ครับ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่เลย คนในวัยนี้เชื่อว่ามี connection ดีๆอยู่พอสมควร
ค่ะ
นะครับและพี่ก็เคยเจอคนกลุ่มแบบนี้เหมือนกัน ถ้าในวัยนี้เป็นคนที่มี connection สูงพอสมควรและ2ที่ผ่านมาคุณเป็นคนน่ารัก เนาะเรียกว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลคนอื่นเนี่ยวันที่คุณมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะพลิกกลับมาเป็นตัวช่วยได้เราไม่ได้ไปขอยืมอะไรใครแต่เราบอกว่าเราทำงานแบบนี้อยู่ใครพอจะแนะนำงานได้บ้าง พี่ว่าอันนี้มันเป็นทุนอีกแบบหนึ่งเหมือนกันทุนอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าทุนความรู้เนาะทุนทักษะอันนี้คือทุนเรียกว่าทุนของสายสัมพันธ์ความน่ารักส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยค่อนข้างจะเชื่อจากที่เราเห็นตัวอย่างของคนว่า ขอให้คนมันอยากจะเริ่มเถอะนะมันมีกำลังใจเถอะนะเนาะเรากลับมาได้ ส่วนเรื่องปัญหาการเงินเนี่ย อาจจะส่งข้อความมาปรึกษากันก็ได้หรือถ้าเรามีภาระทางด้านการเงินใหญ่หลวงแล้วเงินรายได้เราหายไป วิธีการแก้ไขเบื้องต้นง่ายๆก็คือคุยกับเจ้าหนี้เพื่อขอปรับโครงสร้างปรับเงื่อนไขการผ่อน คืออย่าไปมองว่าทันทีที่ตกหลุม เนะ แล้วเราถามตัวเองว่าเราจะกระโดดขึ้นไปยังไง แต่ให้ใจเย็นแล้วถามตัวเองก่อนว่าเราจะค่อยๆตะกายขึ้นทีละน้อยได้ยังไงเพราะมันไม่กระโดดขึ้นไปในทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆ